เดี๋ยวพาไปเยี่ยม น้องๆหน่อยครับมาดูน้องๆหน่อยครับ ตอนนี้น้องๆมาพักตรงนี้ครับผม วันก่อนมันไปพักไกลครับวันนี้มาพักใกล้ครับผม นี่ไงครับ เป็นไงเอ่ยน้องหมาท้องเฝ้าด้วย สามฐานเสือครับผม ไงเอ่ย สบายดีนี่เนาะ สามฐานเสือครับผม ใต้ลมข่อยเหมือนเดิมครับผม <laughs> มาแล้วครับผม น้องน้อย นี่สามฐานเสือครับผม อันนี้พี่เขาเดินมาแล้ว มา เป็นยังไง สบายดีใช่ไหม ห่วงน้องเหรอ ไม่ต้องห่วงน้องหรอก น้องสบายดีครับผมแข็งแรงดี น้องน้อยสบายดีครับผม ใต้ร่มข่อยร่มรื่นเหมือนเดิมครับผม ใช่ไหมเอ่ย มีน้องหมานอนเฝ้าครับผม น้องหมานอนเฝ้าอยู่ คนถือกล้องก็จะล้ม <laughs> นี่ ความน่ารักของน้องๆครับผม ไปแล้วไม่กวนแล้วนะ พี่เขาจ้องอยู่ครับ หมานอนเฝ้า พามาดูความน่ารักของน้องๆครับผมเหมือนเดิม มีความสุขดีครับผม ไม่กวนแล้ว